วันนี้คุณแม่ตื่นแต่เช้ามากเพราะว่าวันนี้เดินทางไกล
วันนี้เดินทางไกลเพราะว่าอะไร ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปเบาไง
ไปเบาแล้ว
ไปเบามาแล้วก็เลยมานั่งจ่มอยู่นี่แหละ
<laughs>
เพราะว่าซุเที่ยนี่ อ่า หน้าที่ของ ของ อ่า แอดมิน
จ้า
วันนี้แอดมินไม่อยู่ค่ะ
เอ้า
แอดมินเขาไม่สบาย เขาก็เลยพาเพื่อนสาวเขาไป เอ่อ รักษาตัวอยู่ที่โรงบาล
อ๋อ
ไม่รู้มาเวลาใด ไม่รู้มาตรงนี้หรือว่าจะไปนอนที่อื่นก็ไม่รู้ ไม่ได้โทรถาม
โอ
คุณนายแม่ตื่นขึ้นมาก็เลยมาทำหน้าที่
้ วันนี้คุณแม่มาทำหน้าที่เพราะว่าแอดมินไม่สบาย
ไม่อยู่เออ ไม่อยู่
ไม่อยู่
เออ เขาบอกตั้งแต่เมื่อวานนี้ ตอนหัวค่ำอะแหละ ก็เลย
ฝากเบิ่งแยงแอดมินแม่สุภาพเด้อค่ะพี่น้อง ผู้น้อยน้อยดอกค่ะ
ค่ะ
ผู้น้อยน้อยขอหล่อ
เลาบ่สบาย แฟนเลาบ่สบาย คู่กัน เลาก็เลยว่าเจ็บท้องพะนะ ปวดท้องว่าซั้น
อืม
ก็เลย เออ เอาไป ๆ ๆ ทันได้โทรถามอยู่ คุณนายแม่ตื่นขึ้นไปเบาแล้ว ก็เลยมาทำหน้าที่แทนนี่ล่ะ
คุณนายแม่ตื่นแต่เช้าแรงพี่น้อง
<chuckles> ตื่นแต่เช้า
เช้าซุมื้อซุมื้อคุณนายแม่เรา
อืม
เทิงตี
แต่ว่าอากาศก็ดีเดะยามเช้าเนาะ
ตีห้าครึ่งก็ตื่น แม่นค่ะ
นี่ เนี่ย
คันบ่ส่ำนี้เบิดมื้อก็สิดีอยู่
เออ บัดสาย ๆ มา โอ๊ย พี่น้องบ่ปรานีไผเลยทางแดด
อีแม่นอนอยู่หน้างานนำลูกลูกพี่น้อง
ร้อนคือเก่า
สี่สิบเอ็ดองศาเดะมื้อวาน มื้อนี้ก็สิสามสิบเก้า
มื้อนี้ลดจักหน่อยอยู่ติ
จ้า
ป๊าด มื้อวานนี้ อื้อ โอ๊ย ๆ ๆ ๆ ข้อยคิดข้อยคิดฮอดแอร์
แสบร้อนจนแสบ
ข้อยคิดฮอดแอร์ ข้อยสิไปเอาแอร์อยู่ดอก
บ่ไหวแล้วติแม่
บ่ไหวแล้ว บ่ไหล บ่ไหวเลย ไปร้อยเอ็ด ไป อั่น คันอยู่ใกล้ผ่านไป ทางผ่านก็สิไปเอาอยู่
สิแว่อยู่ติแม่
อืม โอ๊ย แอร์ก็บ่มีหม้องตั้งพี่น้องเอ๊ย รถข้อยคันน้อยน้อยรก มันรก รกบ่มีหม้องสิตั้ง บ่มีหม้องสิวาง พัดลมแอร์แหม
แม่นอยู่ค่ะ ของอีแม่หลายแรง
โอ้ อืม
เทิงของขาย
<chuckles>
เทิงหิ้งพระ
รก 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 รกรก
หลายอย่างหลายอันนี้พี่น้องค่ะ
เออ ตามหัวมันเถาะ
อยู่บ้านอยู่บ้านพ่อโจกำลังเฮ็ดร้านพระ
เออ
กำลังเฮ็ดห้องพระ บัดนี้หนูว่าป๊าดห้องพระอิหยังคือมาใหญ่แท้ <chuckles> ใหญ่อีหลีพี่น้อง แต่ว่า
ใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ติ
แม่นค่ะ ลูก ลูกเต้าสิได้ไหว้พระ
อืม
ตุ้มโฮมกัน
อืม
อันนี้ก็ทุกวันพฤหัสคือเก่า อีแม่ก็พาลูกลูกไหว้
ค่ะ เอา เราก็เฮ็ด อีกวันนี้วันที่ เก้า พรุ่งนี้วันที่ สิบ พรุ่ง วันที่ สิบเอ็ด ก็วันมะรืนก็จะเป็นวันเกิดของคุณแม่
แม่ก็เกิดเดือนเมษา
ค่ะ
ลูกก็เกิดเดือนเมษาคือกัน
ติ เดือนวันที่เท่าไร
แต่ว่า ลูกเกิดยี่สิบสาม
ของคุณแม่วันที่ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเมษา
คุณแม่ก็จะได้ทำกิจกรรม
โอ้
อ่า ก็คือ
ย พี่น้อง อั่นผ่านมาว่างหั้นวันที่สี่ฝันเห็นอีพ่อจักเทื่อบ่แม่
อ่า ฝัน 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 ฝัน
ฝัน
มื้อวานมื้อก่อนนี่ฝันเห็นเลา
อืม
สงสัยเลา อ่า เลาสิมาทบทวนว่า อ่า ให้เฮ็ดจัดงานให้เลานั่นล่ะ กิจกรรมคือ หนึ่ง ก็คือรดน้ำดำหัวผู้เฒ่า
อ๋อ
แม่ก็ทำวันที่ สิบสาม ทุกปี
อีพ่อเพิ่นสิ
ก็ไปทำอยู่บ้าน อยู่
กับอีแม่เฮ็ดตลอด
อยู่ อยู่ตรงนี้ก็ทำ ทำอีก หนึ่ง วัน อยู่ไปทำที่บ้านอีก
จ้า
ให้พอสงกรานต์วันที่ สิบสาม เลาเกิดวันที่สิบสาม
อืม
คุณนายแม่ก็เกิดวันที่ สิบเอ็ด
สิบสาม เมษายนนี่บ่
ใช่ ๆ
อ๋อ จำพ่อเพิ่นได้ชื่อสงกรานต์
เออ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าหมู่ สิบสี่ เด้
ป๊าดพี่น้อง
เอิ้นผู้เฒ่ามา มานั่งเรียงกันแล้วก็รดน้ำดำหัวเพิ่น
ขนลุก
เออ
เว้าซื่อซื่อก็ขนลุก
เออ หั้นล่ะ เลาก็สิทบทวน อ่า มันเป็นใกล้ใกล้มื้อสำคัญของลาวเนาะ เลาก็สิมาตั่ว
จ้า
เลาคือสิว่า เอ้ย เฮ็ดให้แหน่เด้อ ก็สิว่าตั่ว <laughs> ทุกปี
<chuckles> สิบสามเมษาพี่น้องคะ
ทุกปีค่ะ ทุกปีคุณนายแม่ก็ทำ แม่นเลาอยู่บ่อยู่ก็ต้องเฮ็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง มันเป็น อ่า ประเพณีของลาว วัน วันที่ สิบสาม เมษา วันสงกรานต์
ถือเป็นการระลึกถึงแล้วก็เป็นการ
ใช่ ๆ
รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในวงพี่น้อง
ใช่ๆ ก็
อีแม่เราพาเฮ็ดเบิดซุอย่าง
ของ ของเรา ของเราก็คืออีก หนึ่ง วันก็พู้นล่ะใกล้ใกล้สิไปแถวขอนแก่นพู้นล่ะจั่งสิเฮ็ด พาลูกพาเต้าเฮ็ดคือเก่าล่ะ ก็คือนิมนต์พระลงมาสรง
จ้า
สรงพระสรงเจ้า แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้มี ผู้ สว
อืม สว
<laughs>
อืม ตำแหน่ง สว นี่
เออ ตำแหน่ง สว อยู่ในนี้ล่ะ
แม่นค่ะ <chuckles>
เออ อาวุโส อาวุโส สูงวัย
<chuckles>
เออ ก็คือหมายถึงว่า
ตำแหน่งสวพี่น้อง ทีมงานเราก็กวาด
คน
อีแม่ก็มาเบิ่งกวาด
อืมเออ นี่แหละ ทำความสะอาด คือยามมื้อเช้าเรียบร้อยแล้วก็เด็กน้อยเขา
อันนี้แม่พาเฮ็ดแต่ใดแม่นบ่คะ
พาเฮ็ดมาแต่ใดค่ะ
เขาเจ้าละญ้องว่าซั้นในคลิป
เออ อืม หนึ่ง ยามมื้อแลงกิจกรรมของเราในวงก็คือ ตอนที่ อ่า ฉากใดล่ะ ฉากพระเอกสิลงไปแผ่ อ่า เพิ่น เจ้าภาพเพิ่นก็สิเอาบาตร
ช่วงพ่อโจ้
เพิ่นก็สิเอาบาตรเอาอัน
จ้ะ
อันนั้นมาให้ ให้ซุม อั่น ลูกเต้าเราก็ลงไปแผ่ช่วงพระโจ้ออกแม่นบ่
จ้า
ลงไปแผ่เงิน อ่า มัน มันก็เป็นแบบว่า เป็นงาน งานที่ว่าเราเคยเฮ็ด คุณแม่เคยพาลูกพาเต้าเฮ็ดมาแต่ใดแต่ไร
จ้า
เราก็ไปแผ่ แผ่มาแล้วก็ ก็เอิ้นก็เชิญเพิ่นมา มานับเอา เจ้าภาพมานับเอาเงิน ได้บ้านละสามหมื่น สี่หมื่น สองหมื่น แล้วแต่
จ้า
เออ แล้วแต่งานน้อย บ้านน้อย บ้านหลาย บ้านคนน้อยคนหลายเนาะ เราก็เฮ็ดจั่งซี้ประจำเดะ พอยามมื้อเช้าเราเล่นเสร็จแล้วเราก็มีลูกลูกเต้าเต้ามาทำความสะอาดเห็นบ่นั่น
จ้า
กวาด กวาดหน้าเวที ทำความสะอาดขยะขะเยอะ
แม่น
เราก็เฮ็ดตามนั้น
เฮ็ดซุมื้อพี่น้อง
อันนี้ ค่ะ มันก็เป็นปะ
ทำทุกวัน
เป็น เป็น อ่า งานประจำ งานประจำ คือให้เพิ่นได้ญ้องให้เพิ่นได้ยอเราว่า โอ๊ย วงนี้จักแม่นเพิ่นดีเนาะ ยามมื้อแลงก็แผ่เงิน ยามมื้อเช้ามาก็ทำความสะอาดให้ อ่า วัดให้วาหน้าเวที ทำความสะอาดให้เพิ่น เพิ่นก็ให้เฮ็ดกองไว้กองไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีพวกขยะ พวก อั่น เทศบาลมาเก็บหั้นล่ะ
จ้า มันเก็บเสียง่ายเนาะแม่เนาะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของเราแต่ละมื้อแต่ละงาน
นี่ล่ะพี่น้อง เป็นตางึด
อืม อืม
คน จั่งใดมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้หลายคัก
อืม เออ
ผู้ลางคนปากเดียวก็เลี้ยงเจ้าของบ่กุ้ม บัดนี้เลี้ยงลูกเป็นสองร้อยสามร้อยคน
ค่ะ มันก็ มัน เราเฮ็ดจั่งใดล่ะ เราเคยเฮ็ดเคยทำประเพณีเราเฮ็ดมาจั่งซี้แล้วอะ มันก็ต้องเฮ็ดต่อไป
ยากบ่แม่เลี้ยงคน
โอ๊ย มันบ่ มันบ่เว้าดอกอีหล่า เว้าเรื่องคนนั่นเว้ายาก เว้าง่าย มีหมดผู้เว้ายากเว้าง่าย ผู้ อ่า ผู้ลางคนนั่นแม่นบอกปานใดก็ยากคือเก่า เว้ายากคือเก่า ผู้ลางคนเว้าเทื่อเดียวมันก็ มันก็เว้าง่าย มันก็ฟังความเรา ลูกหลายพ่อ ร้อยพ่อพันแม่เนาะ
จ้า
มันบ่ธรรมดาเดะ
นี่ล่ะพี่น้อง เทิงข้าวกับข้าวกับปลา ยามซ้อมนี่ โอ๊ย
อาหารการกิน
บ่ว่าแหล้วเนาะ
อาหารการกินก็ธรรมดาเพิ่นเจ้าภาพ ไปบ้านใดมันเป็นงานเจ้าภาพบัดนี้
จ้า
เอาอีหล่านั่งก็ได้ลูก มันจั่งบ่เมื่อยยืน งานเจ้าภาพเพิ่นก็ เราก็ขอเพิ่นหนึ่งข้าวสามถุงปุ๋ย คันงานเจ้าภาพเดะ
จ้า
คันงานบ่เจ้าภาพเพิ่นก็ เอ่อ คุยกันเป็นปกติ อันนี้ข้าวสามถุงปุ๋ย แล้วอาหารการกินหนึ่งไก่ห้าสิบโลหมูสิบ
อืม
หมู หมูห้าสิบโล เพิ่นก็เอามาให้ บักหุ่งบักหอยแล้วแต่ เราก็ขอเพิ่น
จ้า
ขอแล้วเพิ่นก็เอามาให้ เราก็จ้าง จ้างแม่ครัวสองคน ให้ ให้มาทำอาหารเลี้ยง อ่า บุคลากรเราหลายหลายเนี่ย
จ้า
เป็นสองร้อยสามร้อยชีวิตเนี่ย
แม่นค่ะ
เราก็มีแม่ครัวกลางมาเฮ็ดให้ ก็ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยมาจน จนเท่าปานนี้ล่ะ ถือว่าโอเคอยู่ ผู้เฮ็ดก็แม่นนั่นเอ้อ
อันนี้คือลงล็อกเป๊ะเลย
ผู้เฮ็ดก็แม่นยายนุ้ย พ่อใหญ่แหลมนั่นล่ะ
<chuckles>
ลูกชายข้อยเกิดก่อนแม่เจ็ดปีนั่นล่ะ
ลูกชาย
<laughs> ลูกชายข้อยตั่ว
ลูกชายข้อยเกิดก่อนแม่เจ็ดปี
เออ ลูกชายข้อยเนาะ เกิดก่อนแม่เจ็ดปีเนาะ เออ ไป ๆ ๆ ๆ ไปเลย ไปเลย <laughs> ผู้
ผู้จัดการผมดุน่าดูเลยพะนะ
เออ ผู้จัดการเป็นนางมารร้ายใช่ไหม โอ้ เป็นเจ้านาย เออ ก็ยอมรับตั่ว ยอมรับ ต้องยอมรับสุดสายใยเขาเป็นเจ้านาย
จ้าจ้า
อ๋อมแอ๋มนางเอก
ผู้จัดการผมดุน่าดูเลยพะนะ <chuckles>
แม่ลูกน้องไม่ฟังเจ้านายเลยเนี่ยทำไงเนี่ย
เออก็ดุไปดิ ดุไปดิ
แม่ครับไปเดินทางก่อนเด้อค่ะ
จ้ะ ๆเอาพี่น้อง
แล้วพ้อกัน อีแม่เดินทางปลอดภัยคือกันเด้อค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แม่เราคุมงาน
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องคะ คลิปหน้าเราจั่งเบิ่งกันใหม่ เอานางเอกหลายๆนางเอก มีทั้งนางเอกนางร้าย เอาเราเก็บตกกันเสร็จแล้วเราก็ไปต่อนะคะ เบิ่งแล้วให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะลง ช่องครัวลั่าเพลินให้คุณแม่สุภาพด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ